สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ เรื่องราวของคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้เราคงจะไปเจาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะ เป็นที่รู้กันอยู่นะคะว่าวันนี้โซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยก็มีผลต่อชีวิตประจำวันของเรามาก ก็มีทั้งการ ส่งทั้งคลิกทั้งคิดแล้วก็แชร์กันมากมายทีเดียว เรื่องราวต่างๆ ปัญหาที่วันนี้ที่เราเห็นมากที่สุดก็คือ เรื่องของเนื้อหาที่ส่งกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วทำให้ผู้ที่รับข่าวสารนั้นได้นำไปแชร์กันต่อ เรื่องราวจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง หรือเป็นประโยชน์ต่อคนที่จะใช้ในการบริโภคต่อ ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราอยากให้ทุกๆท่านได้ติดตามกับรายการคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้ค่ะ กับเรื่องราวที่เราอยากจะตั้งชื่อประเด็นวันนี้ว่า ตั้งสติก่อนคลิก คิดก่อนแชร์ค่ะ และวันนี้วิทยากรกิตติมศักดิ์นะคะ เรามีถึง 3 ท่านทีเดียวนะคะ ท่านแรกท่านเป็นแพทย์นะคะ เป็นแพทย์หญิงค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุมช่วย ท่านเป็นผู้อำนวยการของศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอนันค่ะ และท่านที่2นะคะ คุณพรพนิต รัตนกุล นั่นเป็นกรรมการบริหาร บริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และท่านสุดท้ายค่ะ คุณสวัสดีค่ะพี่เล็กค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณพริษฐ์นะคะ เอี่ยมพงศ์ไพบูลย์ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทยูนิคแพลนเนอร์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ทั้ง3ท่านเป็นเรียกว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของวันนี้นะคะ คือกลุ่มของนักศึกษาในหลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 4 ค่ะ และทั้ง 3 ท่านวันนี้เราจะมานั่งพูดคุยกันในเรื่องที่เราเปิดประเด็นตั้งแต่เริ่มแรกนะคะว่าตั้งสติก่อนคลิก คิดก่อนแชร์ค่ะ ก็คงต้องถามพี่หมอนันก่อนในฐานะของแพทย์ใช่ไหมคะ เพราะวันนี้เนี่ยในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่เราตื่นมาปุ๊บเราก็เริ่มจับมือถือและเราก็เริ่มส่งในสิ่งที่เราคิดว่าเราตั้งใจว่าจะส่งสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารัก ให้กับคนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร แต่บางครั้งในสิ่งที่มันส่งไป มันจะมีเรื่องสะท้อนที่กลับมา แล้วทำให้คนที่ส่งต่อไปเนี่ยอาจจะเชื่อหรือหลงผิดในสิ่งที่เป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีการพิสูจน์ ต้องถามในฐานะของแพทย์ด้วยค่ะว่าวันนี้ พี่นันคุณหมอนันเนี่ยมีแนวคิดในเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ
อือฮึ
โดยส่วนตัวก็ได้รับนะคะ ข้อมูลประเภทนี้ทาง
ค่ะ
ญาติพี่น้องก็จะส่งมาให้ แต่ที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยเขาก็ ส่งมาถามว่าไอ้ที่แชร์เนี่ยจริงไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะการส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันไม่จริง
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์ที่จะ
ค่ะ อือฮึ
พิสูจน์ได้ว่าไอ้ข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยว่าให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เนี่ยมันจะได้ผลจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในความ
ค่ะ
ทางการแพทย์นะคะก็จะมีความรู้สึกว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่ได้รับสื่อต่างๆเหล่านี้แล้วไปทำตาม
อือฮึ ค่ะ
แล้วอาจจะทำตามหรือไม่ทำตามแล้วทำให้เกิดผลเสียโดยเฉพาะทางด้านสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะ
บางอย่างอาจจะทำให้เกิด โรคขึ้นมาหรือบางครั้งเมื่อเกิดโรคขึ้นมาแล้วเขาแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ก็ไปทำตามแทนที่จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องทางการแพทย์ก็ทำให้เกิดผลเสียว่าไปเชื่อเขาแล้วทำตามก็พลาดโอกาสที่จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม จริงๆเนี่ยมีประเด็นเยอะมากที่เราได้รับทุกวันนะคะก็เชื่อว่าทั้งพี่หมอนันพี่เล็กหรือพี่ตีเองก็คงจะได้รับพอได้รับมาแล้วเนี่ยอย่างยกตัวอย่างวันนี้ที่เป็นเรื่องที่คุยกันในวงโต๊ะอาหารมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของมะนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า คนฮือฮากันมากว่ารักษาโรคมะเร็งได้ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะได้กับคนคนนั้นแล้วเกิดเป็นปาฏิหาริย์
อืม
ที่เขาใช้แล้วก็เกิด ดีขึ้น แต่มันไม่ใช่ได้กับทุกคนหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่การวิจัยแต่ไม่ใช่เรื่องที่ ถูกต้องทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขใช่ไหมคะ
ค่ะโดยส่วนตัวคิดว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเขาที่เขาทานมะนาวอย่างที่ว่ารักษามะเร็งเขามีการรักษาด้วยวิธีอื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขามีวิธีบำบัดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วยเพราะฉะนั้นพอมีการทานมะนาวเข้าไปเขาก็เลย
อือฮึ อืม อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
คิดว่าเออมะนาวมันช่วยอะไรเงี้ยนะคะอาจจะต้องมีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเป็นจริงแล้วค่อยเราค่อยปฏิบัติตามน่าจะดีกว่า
อืม อือฮึ อืม จริงๆในมิติพวกเราทุกคนเนี่ยก็ใช้ทั้ง LINE นะคะใช้ทั้ง Facebook แล้วก็ใช้ทั้งส่งเมลหลายๆอย่าง วันนี้คือมันคือการสื่อสารที่อยู่ในรอบๆตัวเรา มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะปัจจัยเมื่อก่อนเขามีก็คือเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอะไรทั้ง4ปัจจัยวันนี้ปัจจัยที่5ที่บอกว่าเป็นเรื่องของรถยนต์วันนี้คงไม่ใช่อีกต่อไปแล้วเพราะว่าเครื่องมือสื่อสารเนี่ยกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ติดตัวเราวันนี้ถ้าหากว่าใครลืมมือถือง่ายๆเลยค่ะเหมือนเรากำลังแบบชีวิตเราแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นใบ้อะนะคะไม่สามารถจะติดต่อหรือคุยอะไรกับใครได้
ใช่ค่ะ ใช่
อย่างพี่เล็กเองพี่เล็กอยู่ในบทบาทของภาคธุรกิจ
ค่ะ
พี่เล็กเจออะไรบ้างไหมคะกับการที่เราใช้สื่อตรงนี้แล้วเรารับมาแล้ว อย่างเช่นวันนี้ที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของทุเรียน
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ส่งมาแล้วก็บอกว่าถ้ารับประทานทุกวันจะทำให้ ผอม
<chuckles> ค่ะ นอกจากคงเรื่องทุเรียนนั่นก็อันหนึ่งซึ่งมันก็คงโดยสามัญสำนึกนะคะดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเชื่อถือได้เพราะทุเรียนอ่ะแคลอรี่มันสูงมากอันนี้เป็นที่รู้กันแล้วทานแล้วมันจะผอมมันแต่ทีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายคนอย่างที่เราขึ้นไตเติลว่าต้องมีตั้งสติ
อือฮึ ค่ะ
ก่อนก่อนจะคลิกหรือว่าก่อนแชร์เรา
ค่ะ ค่ะ
คิดตามข้อเท็จจริงนิดนึงมันจริงไหมแต่ว่า
อืม
ไม่แน่ใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะที่หลังวัยเกษียณที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโดยส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ด้วย มีลูกชายที่จบด้านไอทีเพราะนั้นด้านไอทีปั๊บเนี่ยการเช็คข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยน้องเขาจะสามารถเช็คย้อนกลับได้
อืมค่ะ อือฮึ
ก็จะเป็นตัวช่วยอันหนึ่งทำให้พอเขาเช็คย้อนกลับให้เรา2-3ครั้งก็จะรู้ว่ามันไม่มีข้อเท็จจริงในส่วนที่แชร์กัน
ค่ะ อืมแสดงว่าเด็กรุ่นใหม่
เรา ค่ะเขาจะมี
เขา เขาก็เรียกว่าอะไรเขามีความคิดในการที่จะหาข้อมูล
อ่า ใช่ค่ะ
มาประกอบว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นเป็นเรื่องที่จริงหรือไม่
ใช่ ค่ะ
ใช่
แล้วรุ่นเราล่ะคะ
นั่นแหละค่ะ
รุ่นเรา <chuckles> ต้องถามว่ารุ่นเรานี่เราแบบเราเป็นประเภทแบบมือไวหรือเปล่านะคะพอรับมาเสร็จอุ๊ยเดี๋ยวต้องส่งเพื่อนอีก10คนให้รู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะถ้าทานตรงนี้แล้วเดี๋ยวผิวเราจะเด้งขึ้นทันทีภายใน 5วันอะไรอย่างเงี้ย
ว่าค่ะ อ่านแล้วเชื่ออย่างเดียว <chuckles> เออ อ่าฮะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่เขาแชร์กันน่ะความรุนแรงมันมากขึ้นเรื่อยๆทำไมถึงบอกว่าความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจากการแชร์ในเรื่องแค่ทานทุเรียนก็ไม่เท่าไหร่อาจจะเป็นเฉพาะสุขภาพส่วนตัว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ล่าสุดที่ได้รับมาคิดว่าทุกท่านก็คงได้รับเหมือนกันคือเรื่องที่
ค่ะ
ทานกัญชาใช่ไหมคะกินกัญชาแล้วรักษามะเร็ง
โอ้ อืม
ล่าสุดก็คือเพื่อนของน้องสาวจบปริญญาโท
ค่ะ
ทางด้านสถาปนิก
อือฮึ
นะคะ มีความรู้ความสามารถทำธุรกิจส่วนตัวก็
อืม
ประสบความสำเร็จแต่ล่าสุดก็คือตัวเองเป็นมะเร็ง
ค่ะ
พออยู่ระหว่างรักษาใครส่งอะไรเกี่ยวกับมะเร็งเธอลองหมด
อืม
อืม
ว่าจริงไม่จริงแต่ก็อยากจะลอง
ก็คนป่วยก็อยากจะหายนะคะ
ทีนี้ ใช่
ใช่
ค่ะ
เธอคิดถึงขณะที่ว่ากำลังหาวิธีการที่จะปลูกกัญชาเอง <chuckles> ซึ่งพอบอกขึ้นมา <laughs>
ผิดกฎหมายหรือเปล่าคะเนี่ย เพราะวันนี้มันเป็นพืชที่ถูกห้าม
ห้ามเป็นสารเสพติดใช่ค่ะ
นะคะในการปลูกแต่อาจจะใช้ในการวิจัยเฉพาะของ
เป็นสิ่งเสพติด
อ่า
สถาบันที่เขาทำงานวิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะนี่คือหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ตัวอย่างที่เราเจอแล้วคนที่เราไม่เจอล่ะทุกคนที่เป็นหรือไม่สบายอยู่ก็จะคิดเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้คือแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวสารเสพติดตัวนี้มันแพร่กระจายออกไปนั่นคือความเสียหายที่บอกว่ามันรุนแรงขึ้นนอกจากเรื่องสุขภาพเฉพาะบุคคล
ค่ะ เออ ค่ะ อืม อือฮึ
ใช่ไหมคะก็เลยว่า
แต่ก็เป็นความเชื่อที่ผิดๆด้วยหรือเปล่า
ผิดด้วยผิดอย่างมหันต์เลย
นะคะถ้าแพทย์ต้องบอกว่าผิดทันทีเพราะการใช้กัญชานี่มันต้องภายใต้การควบคุมของแพทย์ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะอาจจะใช้ในการรักษาโรคบางโรคได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอามาใช้เพื่อรักษาตัวเองโดยไม่ได้มีการควบคุม
ใช่ อ่าฮะ
ค่ะก็คงตรงมาถึงพี่ตีแล้วแหละเพราะว่าในมิติของแพทย์ก็แล้วเราก็ได้ ฟังแนวคิดของพี่หมอนันแล้วนะคะแล้วก็ในบทบาทของทางภาคธุรกิจทีนี้พี่ตีเองเนี่ยวันนี้สวมหลายหมวกค่ะเป็นทั้งภาคธุรกิจเป็นภาคเอกชนแต่ขณะเดียวกันก็เป็นสื่อมวลชนอดีตก็เคยเป็น บรรณาธิการบริหารในที่ทั้ง Daily News แล้วก็ไทยรัฐทีวีมาเนี่ยพี่ตีอาจจะให้แนวคิดมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างนะคะ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย อย่า ไม่อยากให้มองว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีแต่พิษภัยอย่างเดียว
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเนี่ย มีทุกอย่างเนี่ยมีคุณอนันต์และโทษมหันต์
ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยโซเชียลมีเดียเองเนี่ยก็มีประโยชน์ในทาง
อือฮึ
สาธารณะในการส่งข้อความสื่อสารกันกว้างขวางทั่วถึงรวดเร็วนะฮะแล้วก็ทุกวันนี้อย่างที่คุณฐาณิญาบอกเนี่ยว่า
อืมค่ะ
สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยอยู่กับ ตัวของพวกเราทุกคนเนี่ยแทบจะตั้งแต่เช้าจดเย็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นเสมือน อยู่ในประกอบเป็นหนึ่งในปัจจัยที่5ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ข่าวสารด้านดีๆก็มีมาก
อือฮึ
ที่มีการเผยแพร่ออกไป
ค่ะ
ไม่ว่าอย่างเช่นของสถาบันทางการแพทย์ ที่ ระดับมหาวิทยาลัยหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกมาเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยเป็นข้อความที่เชื่อถือได้และเป็นประโยชน์ที่สามารถนำไป
อือฮึ
ปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสำหรับผู้บริโภค ในการที่จะป้องกันตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในแง่ของการดูแลตนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆในบทบาทของสื่อเนี่ยวันนี้สื่อเองก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพของสื่ออยู่แล้วแล้วก็ล่าสุดก็มีการเปิดหลักสูตรคุณธรรมจริยธรรมสื่อเนี่ยนะคะใน การเขาเรียกอะไรคะบทสรุปของการทำงานในการขับเคลื่อนในเรื่องของคุณธรรมสื่อเนี่ยสื่อเขาบอกเองเลยค่ะว่าเขาอะมีจรรยาบรรณ และเขาได้เรียนทางด้านวิชาชีพเขาอยู่ในวิชาชีพนี้เขาต้องรักษาในความเป็น นักสื่อสารมวลชนที่ดี แต่วันนี้ที่เขาห่วงไม่ใช่ตัวพวกเขาที่อยู่ในกลุ่มของสื่อนะคะคือพวกที่เราที่อยู่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีวิจารณญาณในการที่จะทำอะไรก่อนที่จะส่งข่าวสารนั้นไปยังสู่พับลิกแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดวันนี้คือทุกคนเป็นนักข่าวได้หมด นักข่าวพลเมืองตรงนี้อาจจะขาด ข้อมูลหรือว่าขาดจิตสำนึกในการที่จะคิดตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่ไหมคะที่เราว่า ในการที่จะ ทำงานทางด้านการสื่อสารเนี่ยแล้วก็จะกำกับดูแลเขายังไง
ในส่วนของสื่อกระแสหลักเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเราคำนึงถึงความถูกต้อง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แม่นยำของข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะมีการเผยแพร่ออกไปต่อสาธารณะนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนอย่างที่คุณฐาณิญาบอกว่า สื่อพลเมืองหรือรวมถึงสื่อกระแสรองต่างๆเช่น
อือฮึ
สื่อเคเบิล อะไรต่างๆของท้องถิ่นวิทยุชุมชน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งมาใช้แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารซึ่งบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยจะ ตรงกับความเป็นจริง
อืม
แล้วก็จะเน้นเรื่องของ มี ผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องพึงระวังสำหรับประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ซึ่งอาจจะ
อืม
ไม่ทราบหรอกครับว่าบางคนเนี่ยมีเบื้องหน้าเบื้องหลังในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารบางส่วนเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์อะไร
อืม ค่ะ
นะฮะบางครั้งก็ เหมือนอย่างที่ พี่พรพนิษฐ์บอกว่า บางคนเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารอะไรมา
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ที่พึ่งสุดท้ายของชีวิต
ค่ะ
บางครั้งก็ต้อง ตัดสินใจที่จะเชื่อทั้งที่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ มีคุณวุฒิมีวัยวุฒิพอสมควรอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่า
อืมค่ะ
เป็นทางที่พึ่งสุดท้าย
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องช่วยกันใช้สติในการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
คือก่อนที่จะ ตัดสินใจเชื่ออะไรเนี่ยควรที่จะมีการ ศึกษาหาข้อมูลโดยตัวเองหรือว่า
อืม
โดยเพื่อนฝูงหรือว่าผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอย่างนั้นจะดีกว่าที่
ค่ะ จริงๆวันนี้เนี่ยมันมีอันหนึ่งที่เราเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะก็คือสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งเขาก็หลังจากเกษียณแล้วเนี่ย พอมีเครื่องมือการสื่อสารตรงนี้เกิดขึ้นมันกลายเป็นจะเรียกว่าอะไรคะเป็นของเล่นชิ้นใหม่
ใช่
ที่เขามีความสุขกับการที่เขาได้เพื่อนใหม่เป็นกลุ่มที่ขยายมากขึ้นเรื่อยๆและเพื่อนนี่ก็รักเพื่อนกันหวังดีส่งกัน
ค่ะ <chuckles>
ตรงนี้ที่คิดว่าน่ากลัวมากกว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่ทางพี่เล็กได้พูดถึงลูกนะคะว่าเด็กเขาจะค่อนข้างหาข้อมูลก่อนที่จะเชื่อถือ
ใช่ ค่ะ
หรือว่าที่จะแชร์ส่งไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่เราเป็นห่วงมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะกลายเป็นกลุ่มที่บางครั้งอยู่ที่บ้านท่านอาจจะไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงแต่เมื่อท่านได้รับไลน์แล้วท่านก็ส่งต่อทันที ด้วยความ หวังดีต่อเพื่อนๆในวัยของท่านซึ่งก็มักจะมีเขาเรียกอะไรโรคภัยไข้เจ็บตามมา
มีโรคภัยมีโรคประจำตัว
ใช่ไหมคะใช่
ค่ะ
ใช่ตรงนี้ที่เราคิดว่าเราน่าเป็นห่วงมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะมีมาตรการตรงนี้ยังไง ซึ่งอันนี้มันมี สิ่งที่ คณะ นักศึกษาหลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ก็ได้มีงานวิชาการที่ต้องทำกันประเด็นอันหนึ่งที่ได้ถูกมอบหมายแล้วก็ให้มาช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ สื่อสังคมออนไลน์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและก็พฤติกรรม ของผู้บริโภคนะคะแล้วเราจะมีวิธีการในการป้องกันการให้ความรู้แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของกลไกในการควบคุมกำกับและดูแลอย่างไรตรงนี้ก็ต้องกลับมาที่พี่หมอนันนิดนึงนะคะในฐานะแพทย์ก็อาจจะได้รับ ภารกิจหลักตรงนี้ในการที่จะขับเคลื่อน ในเชิงของทางด้านการแพทย์นี่ เรามีมาตรการตรงนี้อย่างไรบ้างไหมคะในส่วนของทางด้านภาครัฐในกระทรวงสาธารณสุขก็ดีหรือว่าทางด้านของ เขาเรียกอะไรคะสถาบันทางด้านเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ มาตรการที่เป็นรูปแบบที่ชัดเจนน่าจะยังไม่มี แต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
แล้วก็ทางโรงเรียนแพทย์ต่างๆ ก็เริ่มตระหนักถึงความ
อือฮึ
เสียหาย ต่อสุขภาพของประชาชนนะคะที่มันเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
จากการที่เชื่อจากข้อมูลที่ส่งตามมา เพราะว่าแพทย์ที่ปฏิบัติงานอยู่เนี่ยก็จะพบว่าคนไข้มาด้วยอาการที่เป็นมากขึ้น
อืม อือฮึ
หรือไปปฏิบัติตามแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการกำเริบขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามันไม่หายอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปโทษเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ได้รับข้อมูลจากทางสื่อออนไลน์นะคะ
อืม
คิดว่าในอนาคตกระทรวงสาธารณสุขและทางโรงเรียนแพทย์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะต้องเร่งหามาตรการออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในด้านนี้
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเกิดความเสียหายทางด้านสุขภาพ แล้วเราก็จะไม่สามารถไปเอาผิดใครได้เลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ส่งต่อกันมา บางครั้งมันไม่สามารถจะไปดูว่าต้นตอมันมาจากไหน
อืม อือฮึ
คนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นใครเชื่อถือได้หรือไม่
อืม
ค่ะตรงนี้ค่ะ
เอ๊ะเรามีวิธีการได้ไหมคะสมมุติอันนี้เป็นแนวคิดแบบเบื้องต้นที่เราคิดว่ามันทำได้ง่ายที่สุดอย่างสมมุติใครเป็นต้นตอในการส่งข้อมูลนั้นเนี่ยก็ช่วยกรุณาบอกชื่อ หรือแม้แต่บอกโคดว่าอันเนี้ยส่งเมื่อวันที่เท่าไรเพราะบางครั้งเราได้รับมาเนี่ยบางเรื่องอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพเอายกตัวอย่างแบบว่าเด็กหาย
อืม
แต่เราก็ช่วยกันต่อกันไปนะคะหรือว่าเด็กคนนี้ต้องการเลือด เพราะว่าขาดเลือดกรุ๊ปอันนี้ B negative หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ต้องการอย่างด่วนที่สุดเพราะต้องการผ่าตัดแต่พอถึงเวลาพอระดมกันแล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้ ไม่อยู่แล้ว
อืม
หรือบางทีอาจจะบอกว่าเด็กคนนี้
ข้อมูลเก่า
หายป่วยแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอันนี้ก็ยังส่งต่อกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีแบบเริ่มต้นจากการส่งว่าที่มาจากใครแล้วส่งเมื่อวันที่ไหนเวลาไหนหรืออาจจะมีโค้ดของการส่งมันจะช่วยได้ไหมคะตรงเนี้ยในเบื้อง
ค่ะ อืม
ได้ก็จะดีนะคะแต่คิดว่าบางครั้งแม้จะมีชื่อระบุ
ต้น อือฮึ
หรือแม้แต่สถาบัน
อืม
หรือแหล่งข้อมูล บางครั้งก็อาจจะไม่ได้มาจากแหล่งข้อมูล
ค่ะ อืม
นั้นจริงๆ ใช่เพราะว่าใครก็พิมพ์เข้าไปได้
อืม ค่ะ
ใครก็สามารถที่จะสร้างข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็แชร์ต่อกันไป
อืม
บางครั้งมันอาจจะเอาข้อมูลที่มา มีข้อมูลความจริงบ้างเล็กน้อยแล้วเอามาดัดแปลงใส่เข้าไปบางทีมันหวือหวาค่ะแต่พอเช็คไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อือฮึ อืม จริงๆ อีกอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะคือ ข้อมูลต้นฉบับมาเขาถูกต้อง
ใช่
อือฮึ
แต่พอเราก๊อบปี้เนี่ยมันถูกสามารถ edit ได้มีการเพิ่มเติมหรือมีใส่อะไรลงไปได้ตรงนี้น่าจะเป็น
ใช่ ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ
เรื่องที่
ค่ะ
น่า
น่าจะเป็นของ
อันตรายมากยิ่งขึ้น
ว่าพยายามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ค่ะ
ทางด้านไอที
ค่ะ
ของกระทรวงไอทีอะไรต่างๆเนี่ยควรจะพัฒนาให้ทันเท่าทันกับเทคโนโลยีที่มาใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ถูกไหมคะลักษณะจริงๆแล้วน่ะสามารถเช็คได้
ค่ะ
ว่าบอกว่าอย่างที่บอกว่าเด็กเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าอันเนี้ยมันข่าวเก่าตั้งแต่กี่ปีแต่มันก็จะมีแต่เราไม่ทันได้เข้าไปดูใน
อือฮึ
detail ของมัน
ค่ะ
ค่ะเพราะนั้นเวลาเราส่งต่ออย่างที่พี่ก้อยบอกว่า เขาควรจะมีที่มาที่ไปอะไรแบบเนี้ยคนที่ส่งเขาไม่มีเจตนาที่
อือฮึ อืม
ดีๆอยู่แล้วนะคะบางอย่างที่ทำ
คือทุกคนก็อยากหวังดีให้เพื่อน
อ่า
ยิ่งรู้ว่าเพื่อนป่วยเป็นมะเร็งอย่างที่พี่เล็กบอกเนี่ยเราก็ยิ่งอยากจะหาวิธีการว่าเพื่อนจะช่วยกัน
ค่ะ ยิ่งส่งต่อ ค่ะ
ทำให้เขามีความรู้สึกว่าชีวิตเขายังมีโอกาสยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะ ที่บอกว่าควรจะออกกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งคนที่
อือฮึ
จะส่งอะไรก็แล้วแต่ครั้นี้คุณต้องระวังแล้วนะอันนี้กฎหมายควบคุมถ้าข้อมูลที่คุณส่งต่อไม่ถูกต้องปุ๊บคุณอาจจะพลอยผิดไปด้วยอันนี้ต้องตอกย้ำตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คงต้องหามาตรการที่ภาครัฐจะต้องเข้ามากำกับดูแลการใช้โซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่ใน Facebook นะคะพี่ตีคงรู้เพราะว่าสื่อเองวันนี้ใช้ตรงนี้เป็นการขาย Product ขายสินค้า
อืม
และสินค้าที่เห็นทางแพทย์ก็รู้ทานเข้าไปแล้วจะทำให้ขาวอันนี้ทานเข้าไปแล้วก็
ลดความอ้วนอืม
ลดน้ำหนักภายใน5 วัน
อืม
5วันนี้ลด5กิโล
อืม
10วันลด10กิโลอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ตอนนี้คนสวยทั้งประเทศ
มันมีความเสี่ยง มากใช่ไหมคะทางการแพทย์เนี่ย
ใช่ค่ะ ก็เป็นที่น่ากลัวค่ะบางทีเรายังจริงหรือเปล่าอยากจะสั่งบ้างนะ
ค่ะ <laughs> ขนาดคุณหมอยังเอ๊ะจริงหรือเปล่าเลยใช่ไหมคะ
<laughs> แต่ก็ <laughs> ค่ะคือเราเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอยากจะสวยอยากจะดูดี
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะแต่ก็ต้องเช็คนิดนึงอะค่ะว่าอย่าเพิ่งเอ๊ะเห็นคือบางทีเขาโฆษณามันเกินจริง
อือฮึ อืม ค่ะ
เขามีวิธีทำที่มันทำให้มันเอ้ยอยากซื้ออยากลอง
เขาเอาภาพมาเปรียบเทียบไหมเราเห็น่
นะ ใช
หุ่นเขาแบบนี้แล้วก็ before and after อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างเราดูไม่ออกแต่เด็กที่เขา
ก็
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเขาดูออกว่ามันเป็นการตัดต่อแต่พวกเราดูไม่ออกค่ะ
อืม ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมนะคะการใช้สื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook จะเป็น LINE หรือว่าจะเป็น Instagram หรือสื่ออื่นๆที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษอย่างที่คุณพริษฐ์บอกนะคะ อยากให้ทั้ง3ท่านทิ้งท้ายฝากไว้ผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะคะเป็นการเตือนเหมือนที่เราเกริ่นกันตั้งแต่เริ่มแรกของรายการว่าวันนี้เราจะมาเตือนกันว่าตั้งสติก่อนคลิกคิดก่อนแชร์ค่ะ
เริ่มก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตฝากว่า ในกรณีนี้ที่เรายังไม่มีหน่วยงานอะไรมาเขาเรียกว่าดูแลรับผิดชอบโดยตรงนะคะก็อยากจะฝากให้ประชาชนทุกคนนะคะเวลาได้รับข้อมูลอะไรมาเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับสุขภาพอย่าเพิ่ง ทำตามไปซะทั้งหมดนะคะควรจะหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงก่อน หรืออย่างน้อยเนี่ยถามคนในครอบครัวถามแพทย์ประจำตัวที่เรารักษาโรคประจำอยู่นะคะว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแพทย์เขาไม่ทราบเนี่ยอย่างน้อยแพทย์นั้นน่ะเขาจะสามารถหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงให้เราได้แล้วจะบอกเราได้ค่ะว่าข้อมูลที่แชร์กันมานั้นถูกต้องหรือไม่ค่ะก็ฝากเอาไว้ค่ะอย่างน้อยให้ถาม ผู้ที่มีความรู้ก่อนที่จะปฏิบัติตามดีกว่าค่ะ
ค่ะแล้วเรียนเชิญพี่เล็กค่ะ
ก็ เช่นกันค่ะขอ เช่นเดียวกับคุณหมอนันนะคะอยากให้ทุกท่านอ่านรายละเอียดแล้วก็ตั้งสติก่อนจะคลิกก่อนจะแชร์นะคะ ศึกษาหาข้อมูลถ้าไม่รู้ถามผู้รู้สักนิดหนึ่ง การที่เราอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติตามที่เขาข้อมูลที่เขาแชร์มา เพราะฉะนั้นหมายความว่าเรายังพอมีเวลาที่จะศึกษามันต่อไปอีกสัก 2-3 วันหรือ 2-3 อาทิตย์นะคะ สัปดาห์ก่อนที่จะปฏิบัติตาม ก็ขอตอกย้ำในเรื่องของว่าตั้งสติก่อนคิดคลิกนะคะ แล้วก็คิดก่อนแชร์ค่ะ
เรียนเชิญคุณผลิตค่ะพี่ติคะ
สังคมปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่ เร่งด่วนนะครับก็คือถ้าหากว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยที่อ่านโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยแล้วพบข้อมูลอะไรที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยขอให้ย้อนดูสักนิดหนึ่งว่า ต้นทางหรือผู้ผลิตข่าวสารอันนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานหรือสถาบันที่ มี เป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็น สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเชื่อถือได้ระดับหนึ่งแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อซะทีเดียว ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อย่างที่คุณหมอนันและคุณพรพนิษฐ์บอกนะฮะว่าให้ตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้รู้รวมไปถึง คนใกล้ชิดเพื่อที่จะได้ความมั่นใจในการที่จะปฏิบัติตัวตาม คำแนะนำที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ก็ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการคนไทยไม่ทิ้งกันกับประเด็นในเรื่องของ ตั้งสติก่อนคลิกคิดก่อนแชร์นะคะทั้ง3ท่านเนี่ยท่านได้สรุปในเชิงของการที่วันนี้ถ้าเรารักกันเราห่วงใยกันและเรามีความปรารถนาดีที่อยากจะให้ทุกๆคนได้มีความสุขในการที่จะแชร์ข้อมูลด้วยกันอย่างน้อยเนี่ยแหล่งข้อมูลที่ท่านได้มาเนี่ยก็ควรจะมีการตรวจสอบหรือมีการเช็คข้อมูลอย่างแท้จริงก่อนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างสูงเมื่อท่านมีความรักและความปรารถนาดีที่จะส่งถึงกันเนี่ยก็ขอให้ส่งในเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีๆแล้วก็เป็นเรื่องที่จริงและเป็นประโยชน์ต่อสังคมนั่นก็คือการที่เราจะช่วยกันแก้ปัญหาในการใช้สื่อสังคมออนไลน์วันนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและก็ต่อประเทศชาติโดยเฉพาะต่อครอบครัวและต่อคนที่เรารักด้วยค่ะ วันนี้คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะต้องกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุมช่วยนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะแล้วก็คุณพรพนิต รัตนกุลกรรมการบริหารบริษัทยูไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและคุณพริษฐ์ เอี่ยมพงศ์ไพบูลย์ค่ะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทยูนิคแพลนเนอร์จำกัดต้องกราบขอบพระคุณทั้ง3ท่านทีเดียวนะคะแล้วก็เราก็ให้เป็นกำลังใจว่าทั้ง3ท่านกำลังขับเคลื่อนเรื่องราวดีๆที่จะช่วยกันหาแนวทางในการแก้ปัญหาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ทางด้านของสุขภาพให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดค่ะวันนี้ที่ฉันฐานิยา พงศ์ศิริและวิทยากรทั้ง3ท่านลากันไปก่อนนะคะสำหรับรายการคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้เราอยากให้ท่านตั้งสติก่อนคลิกและคิดก่อนแชร์สวัสดีค่ะ